ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์กาฬสินธุ์ชมรมคนรักและศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ กับคลิปวันนี้นะครับ จะแนะนำหลวงปู่ทวดอีกวัดหนึ่งนะครับ ให้ผู้ชมทางบ้านได้เรียนรู้และศึกษาและสะสมนะครับ คือหลวงปู่ทวดวัดแหลมทรายจังหวัดสงขลาปี 2511 นะครับ ครับหลวงปู่ทวดวัดแหลมทราย เป็นพระเนื้อว่านนะครับ นำว่านที่เหลือ จากรุ่นแรกนะครับ 2497 นะครับ มาสร้างเป็นพระนะครับ ครับกดพิมพ์พระนะครับ โดยเจ้าอาวาสวัดแหลมทรายนะครับ คือพ่อท่านเซ็งนะครับ ครับทำการพิธีปลุกเสกนะครับ เมื่อปีพศ 2511 นะครับ ครับจำนวน 84,000 องค์นะครับ ร่วมกับพระอาจารย์ทิมพระครูวิสัยโสพลทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้นะครับ กับพระสายเขาอ้อจังหวัดพัทลุง และเกจิอาจารย์ภาคใต้อีกหลายท่านนะครับ ครับสำหรับพระเนื้อว่านนะครับ รุ่นนี้นะครับ จะแก่มวลสารแก่ว่านนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ครับ โดยนำว่านเก่าของหลวงปู่ทวดปี 2497 นะครับ มากดพิมพ์เป็นพิมพ์เล็กนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนั่งขัดสมาธินะครับ ครับมีลูกแก้วนะครับ อยู่บนฝ่ามือนะครับ ครับ ข้างหน้านะครับ มีตัวหนังสือนะครับว่าหลวงพ่อทวดนะครับ อยู่ใต้ฐานนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ครับจะมีตัวหนังสือนะครับ เห็นว่าสมเด็จเจ้าพระโคเหยียบน้ำทะเลจืด จังหวัดสงขลาวัดแหลมทรายนะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ ครับออกโทนสีน้ำตาล น้ำตาลครับ ครับ พระจะเนื้อแห้งนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ เป็นพระที่มีประสบการณ์สูงในพื้นที่นะครับ ในจังหวัดสงขลานะครับ ครับ โดยเฉพาะ วัดนี้แถบวัดนี้นะครับ เขาพกพาไปในสมัยนั้นนะครับ แจกเพื่อตำรวจทหารนะครับ เกิดประสบการณ์มากมายนะครับ โดยได้รับการปลุกเสกจากเกจิอาจารย์จากสายเขาอ้อนะครับ ครับพุทธคุณของรุ่นนี้นะครับ เห็นเขาว่ามีความเหนียวครับคงกระพันชาตรีนะครับ และแคล้วคลาดนะครับ ครับ ราคาไม่ค่อยสูงนะครับ ราคา ประมาณหลักร้อยไปปลายถึงหลักพันต้นๆนะครับ ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ของนักศึกษา นักศึกษาพระเครื่องนะครับ และสะสมพระเครื่องนะครับ จะได้ สะสมนะครับ เพราะว่าพระราคาพระต่างวัดราคาจะ ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละวัดนะครับ อันนี้เป็นในทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ วัดแหลมทรายนะครับ ครับ นะครับ เป็นพระเนื้อว่านนะครับ ครับออกสีน้ำตาลนะครับ ครับ สีช็อกโกแลตนะครับ ครับไม่มีของเก๊นะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ เป็นพระเก่าพศลึกนะครับ ครับถ้าพระต่างวัดนะครับ ถ้าไม่เกินปีพศ2512นะครับ พระครูวิสัยโสพลทิมนะครับ หรือเจ้าวาดวัดช้างให้หรือพระอาจารย์ทิม จะเป็นผู้ร่วมปลุกเสกทั้งนั้นนะครับครับให้ผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้รู้ว่า ทุกรุ่นนะครับ ต่างวัดถ้าพระครูวิสัยโสพลทิมนะครับปลุกเสก ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นครับ เทียบเท่ากับ 2497 นะครับ จะต่างกันที่ราคานั่นแหละครับ เพราะว่าไม่ได้ออกจากวัดช้างให้คนโดยตรงนะครับ แต่ออกในนามของวัดอื่นนะครับ แต่ท่านปลุกเสกนะครับ ครับ เพื่อที่จะให้พระกระจายไป ให้ทุกคนได้บูชานะครับ ทั่วถึงนะครับครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับพระที่ราคาไม่สูงครับ แต่พุทธคุณสูงนะครับ ครับพระหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ ถ้าเท่ากับปี 2497 เลยนะครับ ครับ พระไม่ค่อยเจอนะครับ จะมีหมุนเวียนอยู่แถวภาคใต้นะครับ วัดแหลมทรายนะครับ ครับ จังหวัดสงขลานะครับ ครับ ถ้าใครพื้นที่จังหวัดนี้นะครับ ถ้ามีนะครับมาดูได้เลยนะครับครับ นี่ครับข้างหลังนะครับ ครับเป็นตัวหนังสือนะครับ หลวงพ่อพระโคเหยียบน้ำทะเลจืดวัดแหลมทรายนะครับ ครับกดพิมพ์ตัวหนังสือนะครับข้างด้านหลังนะครับ พระจะออกโทนสีน้ำตาลนะครับ ครับเป็นพระว่านนะครับ ครับผมเก็บมานี่10 กว่าปีครับไม่ได้ใช้นะครับ ยังไม่ได้เลี่ยมเลยนะครับห่อกระดาษทิชชู่ไว้นะครับตรงนี้ ครับสภาพเดิมๆนะครับ ครับถ้าพี่น้องได้เจอนะครับ เก็บไว้ได้เลยนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับที่จะมีหลวงปู่ทวด ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ราคาไม่แพงครับ วัดแหลมทรายนะครับ ครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ของนักสะสมนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปหลวงปู่ทวดวัดแหลมทรายจังหวัดสงขลานะครับ ผมก็ ขอเท่านี้ครับขอเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดกลับขออภัยเช่นเดิมนะครับ จากผมพงษ์กาฬสินธุ์ครับ